เจริญพรญาติโยม ขณะนี้พระพิชิตก็ มา ที่ เขา กุกุฏสัมปาตบรรพต ซึ่งณเวลานี้ต้องบอกว่า ทีม พระพิชิต โดย พระอาจารย์เอื้อได้ พาคณะมาเที่ยวกัน ทำให้เราได้มีโอกาสเปิดหู เปิด เพราะนั้น ภูเขา กุกุฏ สัมปาตบรรพตเป็นสถานที่ปรินิพพานของพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งตอนนี้เราเหลืออีกประมาณสัก ไม่ถึงร้อยเมตร แต่เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีสัญญาณดีที่สุด พระพิชิตก็เลยถือโอกาสที่จะมาบอกกับญาติโยมว่า ตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากที่มาอันนี้โยมวีรศักดิ์ โพสให้ดูนิดนึง นะโอเคทักทายท่านผู้ชมทางบ้านได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเหนื่อยมากครับ
อ่าเหนื่อยมากนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะ แต่ก่อนที่จะขึ้นไปต่อเนี่ย ก็ให้ญาติโยมได้รู้เรื่องราว ที่เป็นความสำคัญนะ ว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดานะ ทางขึ้นเขามานี่ ยากแต่ว่าเมื่อมีโอกาสมาแล้วเนี่ย อืมถือว่าเป็น เป็นจุดที่ ที่สมควร ที่จะได้ รู้เรื่องราว ซึ่ง เป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับ ผู้ชมนะเพราะถือว่า พระมหากัสสปะเนี่ย เขาบอกว่า เป็น พระที่ มีธุดงควัตร ที่เป็นเอก แล้วก็สาย ธุดงค์ จะนับถือ พระมหาเถระ เป็นครูบาอาจารย์ เรียกว่า เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างให้กับ พวกเรา ที่จริงเขาบอกว่า ในภูเขา กุกุฏสัมปาตบรรพตเนี่ยพระมหากัสสปะเถระเนี่ยเอตทัคคะในทางผู้ทรงธุดงค์เนี่ย ซึ่งพระมหากัสสปะได้เลือกเอาสถานที่นี้เป็นที่ ปรินิพพานนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่วันนี้ พระคุณเจ้าโดยพระอาจารย์เอื้อได้พาคณะมา เที่ยวชมเนี่ยก็ถือว่าเป็นความ โชคดี ที่ทำให้พวกเราเนี่ย ได้มีโอกาส ได้มาสัมผัสกับดินแดนที่ ไม่ได้มาง่ายๆเพราะว่า ถ้าจะบอกว่า เส้นทางที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นทางขึ้นเขาชัน และก็จะมีผู้คนเนี่ย มาคอยช่วยเหลือสนับสนุนโดยเฉพาะ คนในพื้นที่นี้นะ ทั้งท้องถิ่นเนี่ยเขาก็เรียกว่า มันเป็นอะไรที่ที่ไม่ใช่ง่ายต้องอาศัยความเพียรและความมุ่งมั่น นะ ซึ่งตรงนี้ พระพิชิตก็จะให้ดูว่าเส้นทางที่เราจะไปกันเนี่ยนะ จะมีทางแคบๆทางขึ้นไปตรงนี้เนาะนี่ ท่านจะเห็นได้ว่า ไม่ใช่ทางง่ายๆเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันนะ อ่า เอาละ เดี๋ยวเราก็จะ ต้องเดินขึ้นไปกันแล้ว นะ สัญญาณเน็ตไม่รู้ว่าจะมีแค่ไหนนะญาติโยม แต่ว่าเมื่อมีโอกาสถ่ายทอดก็ถ่ายทอดให้ญาติโยมได้ได้ดูกัน เพราะว่าถ้าเรามา กันทั้งหมู่คณะเนี่ยรถไม่ได้มากันง่ายๆเนาะ เดินทางกันมาค่อนข้างจะยาก ลำบากพอสมควร แต่ว่าศรัทธาเท่านั้น ที่ทำพาให้ทุกคนเนี่ย ได้มีโอกาส เดินทางมาถึงที่นี่ นี่ นี่คือช่องทาง